สวัสดีครับน้องๆ ใน EP นี้พี่ก็จะพาน้องๆ ฝึกทำโจทย์นะครับ โดย รุ่นพี่อลาดินรุ่นที่ 36 เช่นเคยนะครับ ในวันนี้พี่จะพาน้องๆทำโจทย์ในเรื่องของงานนะครับ หลังจากที่เราเรียนไปแล้วนะครับใน EP ที่ผ่านมานะครับ คราวนี้เรามาทบทวนนะครับในสูตรของการหางานนะครับ งานก็คือนะครับ แรงที่กระทำคูณด้วยระยะทางตามแนวแรงนะครับ เน้นย้ำคือระยะทางตามแนวแรง เพราะฉะนั้น W นะครับแทนด้วยงานนะครับเท่ากับ แรงนะครับแทนด้วย F นะครับแล้วก็ระยะทางแทนด้วย S W เท่ากับ Fs cos theta นะครับโดย cos theta ก็คือมุมนะครับระหว่างแรงกับระยะทางที่ทำนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับในส่วนของงานนะครับมีหน่วยเป็นจูลนะครับแรงนะครับ มีหน่วยเป็นนิวตันแล้วก็ระยะทางมีหน่วยเป็นเมตร เมื่อนะครับ F นะครับแรงอยู่ในทิศทางเดียวกับ ระยะทางนะครับเราก็แทนนะครับ W เท่ากับ Fs cos 0 องศานะครับ ในแนวเดียวกันก็จะเป็นมุม 0 องศา cos 0 องศามีค่าเท่ากับ cos 0 องศามีค่าเท่ากับ 1 นะครับเพราะเราเอา 1 ไปแทนค่านะครับ cos 0 เท่ากับ 1 นะครับ มันก็ได้ W เท่ากับ Fs นะครับ เมื่อนะครับ F อยู่ในทิศทางตรงข้ามกับ S นะครับก็คือแรงนะครับตรงข้ามกับ ทิศทางระยะทางนะครับ W เท่ากับ Fs cos 180 องศา cos 180 องศามีค่าเท่ากับลบ1นะครับ เพราะฉะนั้นงานนะครับ W เท่ากับ Fs นะครับคูณลบ1ไปก็งานก็จะติดลบนะครับเท่ากับ ลบ Fs เมื่อนะครับ F ตั้งฉากกับ S นี่จำให้ดีนะครับข้อสอบชอบออกมาเพื่อหลอกนะครับ เมื่อ F ตั้งฉากกับ S นะครับคือแรงตั้งฉากกับระยะทาง เราก็แทนค่านะครับ W นะครับเท่ากับ Fs cos theta นะครับ cos 0 องศามีค่าเท่ากับcos 90 องศานะครับตั้งฉากก็คือ 90 องศานะครับ cos 90 องศามีค่าเท่ากับ 0 นะครับเพราะฉะนั้นงานที่ได้ก็คือ มีค่าเท่ากับ 0 หรือว่าไม่เกิดงานนะครับกรณีที่แรงนะครับมีทิศทางตั้งฉากกับ ระยะทาง นี่ก็คือ concept ในการ หาในส่วนของเรื่องงานนะครับ หลังจากทบทวนสูตรไปแล้วครับเรามาลองทำแนวข้อสอบเข้าโรงเรียนช่างฝีมือทหารนะครับข้อที่ 1 ชายคนหนึ่งออกแรงยกวัตถุ 20 กิโลกรัมเดินไป ตามทางลาบได้ระยะทาง 10 เมตรนะครับจากนั้นยก ไว้บนท้ายรถบรรทุกสูง 1.5 เมตรจงหางานที่ชายคนนี้กระทำทั้งหมดเป็นเท่าใดเราก็จะเห็นว่ามันจะมีงานเกิดขึ้น 2 ช่วงนะครับช่วงแรกก็คือ ชายคนหนึ่งออกแรงยกวัตถุ 20 กิโลกรัมเดินไปตามทางลาบนะครับระยะทาง 10 เมตร เราเขียนช่วงที่ 1 นะ งานช่วงที่ 1 เราจะเห็นว่าชายคนหนึ่งนะครับออกแรงยกวัตถุนะครับ20 กิโลกรัมเดินไปตามทาง ราบระยะทาง 10 เมตรนะครับ เพราะงั้น เป็นไงครับ F กับ S มันตั้งฉากกันนะครับ ค่า cos เท่ากับ 90 องศาก็คือ 0 ถูกไหมครับ W เท่ากับ Fs cos theta นะครับ cos 0 องศามีค่าเท่ากับ 0 เพราะงั้นงานนะครับ มันเท่ากับ 0 ก็คือไม่เกิดงานนะครับ คราวนี้เรามาดู ในช่วงที่ 2 นะครับ ช่วงที่ 2 เขาก็บอกว่านะครับ จากนั้นยกไว้ท้ายรถบรรทุกนะครับที่ความสูง 1.5 เมตร โดย วัตถุนะครับมวล 20 กิโลกรัมช่วงที่ 2 เราก็ได้งานช่วง ที่ 2 นะครับ W เท่ากับ Fs นะครับ cos theta นะครับ งานนะครับมีทิศทางไปตามกับระยะทางนะครับ cos theta ก็คือ cos 0 องศาเท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นมันก็เหลือ W เท่ากับ Fs ธรรมดานะครับ คราวนี้เราก็หา F นะครับแรงนะครับ ก็คือมวลใช่ไหมแล้วเราก็มีการยกของขึ้นนะครับ ก็ต้องไปคูณค่า G นะครับ เพราะฉะนั้นก็กลายเป็น W เท่ากับ mg S นะครับ S ก็แทนด้วย h ก็ได้นะครับ ก็คือความสูงนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องจำนะครับ W เท่ากับ mgh นะครับ กรณีที่เรายกวัตถุอะไรบางอย่างนะครับ ขึ้นไปยันที่สูงนะครับ ตรงนี้ h นะความสูง ยกขึ้นไปความสูงนะครับ แล้วตรงนี้มันก็จะมีน้ำหนัก mg เกิดขึ้นนะครับ เขาใช้ W เท่ากับ mgh นะครับในที่นี้ก็มวลเท่ากับ 20 นะเพราะฉะนั้น W เท่ากับ 20 คูณ 10 h ก็คือความสูงกำหนดมาก็คือ 1.5 เมตร ก็คูณด้วย 1.5 ครับ 20 คูณ 10 คูณ 1.5 นะครับ20 คูณ 10 คูณ 1.5 W ก็เท่ากับ 300 จูลนะครับ ข้อนี้ก็จะตอบนะครับ งานได้เท่ากับ 300 จูล มาดูตัวอย่างโจทย์ข้อที่ 2 ครับ จากรูปจงหางานเป็นจูลที่ต้องทำ ในการลากวัตถุมวล 5 กิโลกรัมตรงนี้คือ 5 กิโลกรัมนะครับ ขึ้นถึงจุดสูงสุดบนพื้นเอียงซึ่งไม่มีแรงเสียดทานนะครับกำหนดค่า G เท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสองครับเราก็เลยนะครับ W เท่ากับนะครับ mgh ถูกไหมครับ ตัวนี้จะเกิดค่า mg ขึ้นมานะ ก็คือ F เท่ากับ mg ตัวนี้ แล้วเราก็แทนเลยครับ W ก็เท่ากับ มวล 5 กิโลกรัมนะครับ G กำหนดมาเท่ากับ 10 นะครับ ความสูงครับคือ 5 เพราะฉะนั้น W ก็เท่ากับ 250 จูลครับ ข้อนี้ก็ตอบ 250 จูล มาดูตัวอย่างโจทย์ข้อที่3ครับชายคนหนึ่งออกแรงดึง120 นิวตันลากวัตถุไปแนวราบนะครับ ในพื้นราบนะครับ โดยแนวแรงทำมุม37องศากับพื้นราบจงหางานเนื่องจากแรงนี้เมื่อวัตถุเคลื่อนที่ไปตามพื้นราบได้ระยะทางนะครับเป็นระยะทาง 0.5 กิโลเมตร โจทย์กำหนดอะไรมาเราก็เขียนก่อนนะครับ กำหนด F เท่ากับ120 นิวตันนะครับ กำหนด S ระยะทางนะครับ 0.5 เมตรนะครับ 0.5 เมตรแล้วก็แปลงเป็นเมตรได้เท่ากับ500 เมตรนะครับ500 เมตรนี้ก็มาจาก 0.5 กิโลเมตรนั่นเองนะครับแปลงมาเป็น500 เมตร เสร็จแล้วมันทำมุมถูกไหมทำมุมเราก็เริ่มเลยนะครับ จาก W นะครับเท่ากับ Fs cos theta นะครับเขาบอกว่าทำมุมเท่าไหร่37 องศาเพราะฉะนั้น cos 37 องศานะครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่อันนี้น้องต้องจำได้นะครับ cos 37 เท่ากับ4ส่วน5เราก็แทนค่า W ก็เท่ากับนะครับ F ก็คือ120 S คือ500นะครับ คูณ cos 37 องศามีค่าเท่ากับ4ส่วน5นะครับการไล่ค่า cos sin cos tan มุมต่างๆน้องต้องย้อนกลับไปดู EP แรกนะครับในเรื่องของ งานนะครับหรือไม่ก็ย้อนไปดูในเรื่องของตรีโกณมิตินะครับที่พี่สอนไปแล้วนะครับ เราก็คูณออกมานะครับ W ก็จะได้เท่ากับนะครับ5ตัด5 1นะ100นะก็เป็น400 400คูณ12 12 4เป็น48ก็เป็น 48,000 จูลนะครับข้อนี้ก็ตอบ 48,000 จูล เราก็ดูนะครับถ้าเราวาดรูปประกอบเนี่ย ตรงนี้ก็คือ120 นิวตันนะครับ ไม่ใช่นะครับ น้ำหนักนะน้ำหนัก พี่ขอโทษ ก็เป็นมวลนะ มวลนะเท่าใดสักอย่างหนึ่งเราไม่รู้เสร็จแล้วก็ออกแรงตรงนี้ F เท่ากับ120 นิวตันถูกไหมครับโดยทำมุม37 องศา ในระยะทางนะครับสมมติว่าระยะทางก็มา จนมาถึงตรงนี้นะครับ วัตถุเคลื่อนที่มาจนถึงตรงนี้ ระยะทางตรงนี้มันเท่ากับ 0.5 กิโลเมตรหรือพี่เขียนใหม่ก็คือ500 เมตร มาถึงจุดนี้นะครับซึ่งรูปแบบโจทย์ลักษณะอย่างนี้นะครับข้อนี้นะครับ ข้อสอบเรียนช่างฝีมือทหารชอบออกนะครับน้องก็พยายามจำแนวโจทย์อย่างนี้แล้วก็วิธีการคิดนะครับการ ทำโจทย์ไว้นะครับเพราะว่าข้อสอบจะออกแบบนี้บ่อยมาก เอามาดูข้อที่4ครับเพื่อฝึกความชำนาญนะครับก็จะโจทย์เหมือนข้อที่3แต่ว่าพี่มาดัดแปลงโดยการเปลี่ยนตัวเลขดูนะครับก็เป็นข้อสอบที่ออกช่างฝีมือทหารเหมือนกันนะครับชายคนหนึ่งออกแรงดึง100 นิวตันนะครับลากกล่องไม้ตามไป กล่องไม้ไปตามแนวราบนะครับตามพื้นราบนะครับโดยทำมุม60องศากับพื้นราบจงหางานที่ชายคนนี้ทำเมื่อเขาลากกล่องไม้เป็นระยะทาง50 เมตรนะครับเราดู สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ F เท่ากับเท่าไหร่ครับ 100 นิวตันครับ ระยะทางนะครับ S เท่ากับ 50 เมตรนะครับ เสร็จแล้วค่า cos นะครับก็คือ 60 องศา cos 60 องศามีค่าเท่ากับ1ส่วน2นะครับ อันนี้น้องจำได้แล้วนะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็ไปทบทวนนะครับ ไปเปิดดูใน EP ตรีโกณมิติที่พี่สอนก็ได้นะครับ เราก็แทนค่าเลยนะครับ W เท่ากับ Fs cos theta นะครับ งานนะครับ W นะครับก็เท่ากับแรง 100 นะครับ คูณระยะทาง 50 เมตรนะครับ คูณค่า cos 60 องศานะครับ พี่ติดไว้ก่อนนะเพื่อที่ให้น้องมองภาพออก เพราะฉะนั้น W ก็เท่ากับ 100 คูณ 50 นะครับ cos 60 คือ1ส่วน2ก็2ตัด 2 1 นะครับ 2 50 นะครับ ก็จะได้ W เท่ากับ 50 คูณ 50 นะครับ ก็เป็น 2,500 จูลนะครับ ข้อนี้ก็ตอบ 2,500 จูล ตอบข้อ 1 นะครับ เรามาดูแนวโจทย์ข้อที่ 5 นะครับ ก็จะคล้ายๆกับข้อที่ 1 นะครับ นักเรียนช่างฝีมือทหารวิทยาครับ แบกของมวล 50 กิโลกรัมเดินไปตามถนนเป็นระยะทาง 50 เมตร แล้วเดินขึ้นบันไดอีก 9 ขั้นนะครับ แต่ละขั้นสูง 20 เซนติเมตร จงหางานที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นงานที่เกิดขึ้นมันจะแบ่งเป็น 2 ช่วงถูกไหมครับ งานช่วงที่ 1พี่เอาสีม่วง ช่วงที่ 1 ก็คือแบกมวล 50 กิโลกรัมครับ เดินไปตามถนนเป็นระยะทาง 50 เมตรครับ งานช่วงที่ 1 ก็จะเห็นว่า แรงนะครับ แรงไปทางนี้ครับ แล้วก็แบกของนะไประยะทางตรงนี้ ซึ่งมันตั้งฉากกัน เพราะงั้น cos 90 องศามีค่าเท่ากับ 0 นะครับ เพราะฉะนั้น W เท่ากับ Fs cos 0 องศานะครับ cos 90 องศานะครับ ผมตั้งฉากกัน cos 90 องศา cos 90 องศามีค่าเท่ากับ 0 อะไรไปคูณ 0 มันก็ได้ 0 มันก็งานมันก็คือ 0 นะครับ ก็คือไม่เกิดงานนะครับ ในช่วงที่ 1 ช่วงที่เรานะครับ เราแบกมวล 50 กิโลกรัม แล้วก็ เดินไประยะทาง 50 เมตรเนี่ย จะไม่เกิดงานนะครับคราวนี้เรามาดูช่วงที่ 2ช่วงที่ 2 ก็แบกมวล 50 กิโลกรัมใช่ไหมครับ ก็แบกมวล 50 กิโลกรัม m เท่ากับ 50 kg นะครับ แล้วก็ ขึ้นไปบนบันไดนะครับ 9 ขั้นสูง ขั้นละ 20 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นนะครับ ระยะทางนะครับ 9 ขั้นนะครับก็ 9 คูณนะครับ ขั้นละ 20 เซนติเมตรนะครับ 20 เซนติเมตรก็เท่ากับ 0.2 เมตร ถูกไหมครับ ตัวนี้ก็มาจาก 20 cm นะ 20 เซนติเมตร แล้วก็แปลงมาใหม่ ตัวนี้เราก็แปลงมานะครับ ให้เป็นหน่วยเมตร เพราะว่าระยะทางมีหน่วยเป็นเมตรเราก็ได้ S เท่ากับเท่าไหร่ครับ9คูณ 0.2 นะครับ ได้ 1.8 เมตร เพราะฉะนั้น W เท่ากับ Fs นะครับเราต้องหา F ก่อน แล้วเขากำหนดมวลมาให้นะครับ ในการที่เรายกวัตถุนะครับ วัตถุหนึ่งนะครับ ขึ้นไปยังที่ที่มันสูงนะครับ ตัว F มันจะเป็นเท่ากับ ตัว F มันจะถูกเป็นเท่ากับ ค่า W น้ำหนักอะ W เท่ากับ mg จำได้ไหมครับน้อง น้ำหนักเท่ากับมวลคูณด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ ก็คือคูณด้วย 10 หรือ 9.8 ใช่ไหมพี่เขียนค่าไว้นะ เพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็น W นะครับ เท่ากับ mg W ตัวนี้คืองานนะ งานเท่ากับ mgh นะครับ S ก็คือความสูงนะพี่ก็ว่า ความสูงขั้นบันไดอะ9ขั้นครับ ขั้นละ 0.2 เมตร มันก็คือสูง 1.8 เมตร เสร็จแล้วเราก็ยกมวลนะครับ 50 กิโลกรัมขึ้นไปถูกไหม50 กิโลกรัมขึ้นไปตรงนี้ก็กลายเป็น mg ถูกไหมครับ ก็เป็น 50 คูณกับค่า g นะครับ ค่า g เขากำหนดมาไหมไม่กำหนดเราก็ให้เป็น 10 นะครับ ค่า g ก็เป็น 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ ค่าความเร่งแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ เพราะนั้น F เราก็ได้งานนะครับ ก็เท่ากับมวล 50 กรัม คูณค่า g นะครับ คูณ 10 นะครับ h ความสูง 1.8 เพราะฉะนั้น W ก็ได้เท่ากับนะครับ 900 จูล ข้อนี้น้องไม่งงนะครับ กรณีที่เรายกมวลมวลหนึ่งนะครับ น้ำหนักหนึ่งนะมวลมีน้ำหนักเป็นกิโลกรัมนะครับ ขึ้นไปยังที่สูงนะครับ งานที่เกิดขึ้นนะครับ มันก็คือ W เท่ากับ mgh โดย mg มันก็คือค่า F นั่นเองนะครับคนนี้ก็ตอบ 900 จูล อันนี้ก็เป็นการฝึกพาทำตัวอย่างโจทย์ข้อสอบช่างฝีมือทหารในเรื่องของงานนะครับใน EP นี้ ก็ขอยกตัวอย่างโจทย์ประมาณ 5 ข้อเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ